สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้นะคะแบร์ดวงจะมานะคะ มาดูดวงให้กับทุกคนนะ โดยที่วันนี้นะคะ วันนี้พี่หมอมีโพยมาแล้วนะ ว่าเราจะดูในหัวข้อไหนให้เราบ้างนะคะ เพื่อที่จะเจาะประเด็นเนาะในสิ่งที่เราอยากรู้นะคะ โดยที่วันนี้พี่หมอนะคะจะมาดูดวงนะคะ ในส่วนที่ว่าคนรักเก่านะคะ กลับมานะ กลับมาคุยหรือว่ามีโอกาสได้ติดต่อทักทายกันนะคะ หรือว่าแบบเราอาจจะทักไปแล้วเขาก็ไม่ได้บล็อก หรือว่าเขาทักมาแล้วเราแบบไม่มั่นใจอะไรเงี้ยค่ะ แล้วเราก็อยากที่จะรู้ว่าเนี่ย เอ่อเปอร์เซ็นต์ความสัมพันธ์ของเราในอนาคตจะเป็นยังไงต่อไป แล้วก็สถานการณ์ปัจจุบันความรู้สึกนะปัจจุบันของเราทั้งสองคนเนี่ยอ่าเป็นยังไงนะคะ โดยที่นะประเด็นแรกนะคะ พี่หมอใช้ไพ่แบบผสมนะนะคะ โดยที่ใช้ไพ่เดอะคีนะคะ แล้วก็ใช้ไพ่คำโหรา แล้วก็มีไพ่พญานาคนะคะ ตบท้ายเพื่อเป็นการขยายความในหลายๆแง่มุมนะคะ โดยที่ประเด็นแรกนะคะ พี่หมอก็จะดูเกี่ยวกับว่าความสัมพันธ์ของเรานะคะ ความรู้สึกที่มีต่อกันเนี่ยนะคะ โดยจะใช้ไพ่เดอะคีนะ ดูว่าความสัมพันธ์ ความรู้สึกนะคะ ที่มีต่อกันของเราเนี่ยอ่าเป็นยังไงกันบ้างนะคะ ได้มีการเปลี่ยนแปลงไปหรือยังนะคะ หรือว่ามีอะไรที่ติดจุกจิกอยู่ในความสัมพันธ์หรือเปล่านะคะ ความสัมพันธ์ของเรายังพอที่จะมาปะติดปะต่อ ยังที่จะมาสานสัมพันธ์กันต่อได้ไหมนะคะ ในส่วนที่สองพี่หมอจะดูว่านะคะ อ่าเขากลับมาเนี่ยนะเขากลับมาด้วยแบบมาแบบอย่างเชิงลองเชิงแบบว่าลองเข้ามาดูนะคะ ไม่ได้เข้ามาแบบอยากจะกลับมาจริงจังอะไรเงี้ยนะ จะเข้ามาเล่นๆหรือว่าเข้ามาจริงจัง พี่หมอก็จะเปิดดูให้ในส่วนที่สองนะคะ แล้วก็ในส่วนสุดท้ายนะคะ พี่หมอจะดูว่าแนวโน้มนะคะ ความสัมพันธ์ของเราเนี่ยจะเป็นยังไงกันต่อไปและเปิดบทสรุปให้อีกหนึ่งใบนะคะ เพื่อเป็นการยืนยัน ในความสัมพันธ์ทั้งหมดของเรานะคะ ในหัวข้อนี้นะคะ สามารถดูได้ในคลิปวิดีโอนี้นะคะ โดยที่วันนี้พี่หมอมีให้เราเลือกทั้งหมดสามกองด้วยกันนะ ในนี้นะคะเป็นกองที่หนึ่งนะคะอ่านี่กองที่สองนะคะ และกองที่สามนะไพ่กองไหนนะคะที่รู้สึกว่าดึงดูดกับเรามากที่สุดนะคะอ่าไพ่อาจจะอยากบอกอะไรกับคุณหรือเปล่านะคะ หรือว่าอยากที่จะ แนะนำอะไรคุณบางสิ่งบางอย่างหรือเปล่านะคะ ก็สามารถนำไปอ่าเอาไปพิจารณาได้เพิ่มเติมเนาะจากการตัดสินใจของเรานะคะงั้นพี่หมอขอขออนุญาตให้เรานะคะ เลือกสักครู่หนึ่งนะ ถ้าเราเลือกได้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปเริ่มกันที่กองที่หนึ่งได้เลยนะจ๊ะ โอเคค่ะ เรามาเริ่มกันที่กองที่หนึ่งกันเลยดีกว่าเนาะ อ่า ว่านะคะ ประเด็นแรกพี่หมอจะดูให้ก่อนนะว่าความสัมพันธ์ ความรู้สึกที่มีต่อกันของเราเนี่ยเป็นยังไงกันบ้างนะคะ ขึ้นไพ่ใบที่เจ็ดสิบเอ็ดขึ้นมานะ ขึ้นไพ่ทางแยกนะคะ ขึ้นไพ่นะคะใบที่สี่สิบนะคะ แล้วก็สี่สิบแปดนะ และใบสุดท้ายนะคะ คือยี่สิบเก้าเนาะ โอเค งั้นเรามาดูกันที่ส่วนที่หนึ่งก่อนดีกว่านะคะ เห็นไหมเอ่ยนะ เดี๋ยวขออนุญาตเลื่อนไพ่สักแป๊บหนึ่งนะคะ โอเค เออ ที่มันแคบนิดนึง <laughs> อ่า สำหรับคนนะคะที่เลือกกองแรกนะ พี่หมอมองว่าความสัมพันธ์ของเราในตอนนี้นะคะ ขึ้นไพ่ใบที่เจ็ดสิบเอ็ดนะคะ แปลว่าอะไรนะคะ ไพ่ใบนี้ก็คือมันเหมือนกับว่ามันได้มีการปรับความเข้าใจนะคะ หรือมีการปรับตัวเข้าหากันในหลายๆครั้งแล้วแหละนะคะ อ่า ความสัมพันธ์นะของเราก็คือมันเหมือนกับเราก็พยายามความสัมพันธ์ของเรานะ พยายามที่จะ ประคับประคองกันไปให้ได้นะคะ แล้วก็เนี่ยเหมือนเราอยู่จุดตรงกลางณปัจจุบันเนี่ยนะ แล้วก็ความสัมพันธ์เราอะพี่หมอมองว่าเราทั้งคู่ยังไม่ถึงขั้นที่ว่าปิดใจให้กัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ ยังอยู่ระหว่างทางแยกก็คือเราไม่แน่ใจว่า อ่า กลับมาแล้วเขาจะดีเหมือนเดิมไหมนะคะ หรือว่ากลับมาแล้วเขาจะมีการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีหรือเปล่าตามที่เราคาดหวังหรือเปล่านะคะ ใบที่สี่สิบนี้จะหมายถึงความคาดหวังนะคะ หรือความกังวลใจที่แบบเราต่างคนนะคะ ต่างคนต่างฝ่ายเนี่ย อ่ะ มีให้แก่กันหรือว่าคาดหวังในตัวบุคคลนั้นนะคะ โดยที่นะ สองใบสุดท้ายนี้นะคะ ขึ้นเป็นในลักษณะของ เอ่อ เหมือนมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนะ ที่อาจจะค่อนข้างมีความฟิกหรือสติ๊กในเรื่องของความสัมพันธ์ที่มากเกินไป หรือความอึดอัดใจนะคะ อ่า ว่า เออ เธอทำแบบนั้นแบบนี้ไม่ได้นะ มันเหมือนเกิดความอึดอัดใจระหว่างกันนะคะ ทำให้แบบ เอ่อ เนี่ย มันก็เลยขึ้นปัญหาจุกจิกขึ้นมานะคะ เนื่องจากว่า อ่า อาจจะมีนะคะ ไม่เราก็เขาเนี่ยแหละ ที่ว่าเป็นคนที่ อ่า จุกจิกนิดนึงนะคะ หรือคิดมากกังวลนะคะ เอ่อ ในรายละเอียดเล็กๆน้อยๆนะคะ ทำให้แบบขึ้นไพ่ใบนี้นะคะ ก็คือเป็นไพ่ในลักษณะของ อ่า เรื่องนั้นก็ไม่โอเค เรื่องนี้ก็ไม่โอเคนะคะ หรือว่าเคยเคลียร์กันไปแล้ว ทำไมมันถึงไม่จบสักที มันยัง อ่า มีปัญหาคาราคาซัง มันยังมีอะไรที่เราติดค้างกันอยู่ในใจนะคะ โดยภาพรวมความสัมพันธ์ณปัจจุบันนะ พี่หมอมองว่าเรายังอยู่ในทางแยกระหว่างกัน อ่ะ ก็คือว่ายัง ห้าสิบห้าสิบ ต่อกันนะคะ ต่างฝ่ายก็ต่าง ห้าสิบ อ่า เราก็ไม่ถึงกับปิดใจ แต่แค่ยังกลัวกังวลว่ามันจะเป็นยังไงต่อไปนะคะ กับคนคนนี้เนาะ หรือนะคะ ในตอนนี้เราอาจจะ ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งอาจจะยังมีนะคะ เอ่อเขาเรียกว่าไงบางคนอาจจะไปมีคนใหม่หรือคุยกับคนใหม่แล้วนะคะทำให้แบบความสัมพันธ์ยังมีแบบติดติดขัดขัดอยู่บ้างทำให้เราความสัมพันธ์ของเราเนี่ยยังไม่ราบรื่นเท่าที่ควรเนาะนะคะในส่วนที่สองแล้วพี่หมอมาดูต่อให้เลยดีกว่านะคะเขาที่คนที่เราคุยอยู่เนี่ยนะคะคนรักเก่าเนี่ยคนที่ติดต่อมาหรือว่าเออหวังว่าจะติดต่อไปนะคะว่าเขากลับมาจริงๆหรือว่าเขากลับมาเล่นๆเนาะขึ้นไพ่ใบที่สามนะคะ เป็นดาวอังคารเนาะขึ้นไพ่หกนะคะ แล้วก็ ขึ้น กำลังพระอาทิตย์นะคะ อ่าขึ้นไพ่ใบนี้ขึ้นมานะพี่หมอมองว่าจะมีเหมือนลักษณะของฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งพยายามที่จะเข้าหานะคะกำลังดาวอาทิตย์ขึ้นมาทั้งสองอ่าไม่ใช่ขึ้นดาวอังคารแล้วก็อาทิตย์นะคะอ๋อซึ่งเป็นคู่ที่แบบว่าค่อนข้างใจร้อนทั้งสองฝ่ายเนาะเหมือนฝ่ายหนึ่งเขาก็อยากจะเข้าหาอีกฝ่ายหนึ่งก็แบบอารมณ์ร้อนอะไรอย่างเงี้ยทำให้อ่าเขาเรียกว่าถ้าเกิดเป็นกำลังคู่ดาวใช่ไหมเป็นดาวอาทิตย์กับดาวอังคารนะคะเขาเรียกว่าเป็นคู่แตกหักหรือว่าเป็นคู่ที่แบบชอบมีเรื่องทะเลาะนะคะหรือว่าเรื่องผิดใจกันได้บ่อยๆที่เกิดจากอารมณ์แล้วก็ความร้อนอกร้อนใจที่ไม่ค่อยรับฟังกันเท่าที่ควรนะคะขึ้นไพ่จับฉ่ายนะคะขึ้นไพ่การทำอะไรก็ได้หรือหลายอย่างนะคะให้หมอมองว่าการที่เขากลับมาในครั้งนี้นะคะหรือตัวเราเองนะคะติดต่อเราไปครั้งนี้เราก็ไม่ได้คาดหวังกับความสัมพันธ์มากนะคะแต่ว่าก็เหมือนเราเป็นคนที่ต้องการความชัดเจนทั้งสองฝ่ายหรือฝ่ายเราหรือฝ่ายเขานี่แหละที่ต้องการความที่ชัดเจนนะคะซึ่งอาจจะเป็นฝ่ายเราก็ได้นะเออแต่ว่านะคะยังขึ้นไพ่จับฉายขึ้นมาพี่หมอมองว่าอาจจะยังไม่ได้มีความคาดหวังว่าจะกลับมาถึงขั้นจริงๆจังๆแบบจะกลับมาให้ได้จนถึงว่าเออลุยเต็มที่อะไรเงี้ยนะคะอ่าก็ยังมีความลังเลอยู่ในใจลึกๆนะอ่าขอดูแนวโน้มความสัมพันธ์กันต่อดีกว่าแนวโน้มความสัมพันธ์ของเรานะคะขึ้นไพ่อะไรบ้างขึ้นนาคบัลลังก์นะ เนรมิตเมืองนะคะ ผจญวัวทองนะแล้วก็อ่ะใบสุดท้ายพี่หมอค่อยเปิดให้ดีกว่านะคะเป็นไพ่ใบสรุปของอ่า ของคำตอบนี้นะคะของคำถามนี้นะ อ่าจากไพ่นาคบัลลังก์เนรมิตเมืองและผจญวัวทองนะพี่หมอมองว่าความสัมพันธ์ของเราเนี่ยแนวโน้มความสัมพันธ์อาจจะกลับมาในลักษณะของเป็นคนคุยนะคะหรือว่าอ่าได้มีการติดต่อกันคุยกันนะแต่ว่าพี่หมอมองว่าคุยได้กันสักพักหนึ่งนะคะก็จะแบบออกแนวว่ามีเหตุต้องแบบไม่เข้าใจกันหรือว่าคุยกันไปแล้วนะคะไม่โอเคอะนะเอออย่างน้อยเราก็ได้ลองเปิดใจคุยกันแล้วความคาดหวังที่เรามีมากไปนะคะที่เรามีอ่าอยากที่จะให้ ความรักของเรานะคะมันดีขึ้นกว่านี้อาจจะไม่ได้เป็นไปตามที่เราคาดหวังสักเท่าไหร่นะเพราะว่าขึ้นไพ่เนรมิตเมืองนะคะจะหมายถึงว่า การเริ่มต้นใหม่นะคะหรือการ ปรับเปลี่ยนนะคะเพื่อที่จะเจอสิ่งใหม่เนาะไพ่ผจญวัวทองนะคะไพ่ใบนี้ก็คือถ้าเกิด เป็นไพ่ที่เขาเรียกว่าเป็นไพ่เจ้ากรรมนายเวรนะไพ่ใบนี้นะคะอาอาจจะอยู่ด้วยกันแล้วคุยด้วยกันแล้วจะไม่ค่อยมีความสุขหรือความสัมพันธ์ความรู้สึกที่ค่อนข้างเปลี่ยนไปกันพอสมควรนะคะหรือบางบางคนนะในบางคู่นะคะอาจจะว่า จะเป็น คนแบบ มีกำแพงในใจหรือว่ามีเรื่องที่ติดในใจแล้วนะคะแล้วก็ยากที่จะ อ่า เริ่มต้นใหม่ได้เหมือนเดิมอะไรเงี้ยนะคะเหมือนมีความเขาเรียกว่าไงอ่ะเหมือนมีความ แบบระแวงต่อกันนะคะอ่าพี่หมอมาดูไพ่ใบสุดท้ายให้เลยดีกว่านะเป็นไพ่ใบสรุปนะคะว่าอ่าสุดท้ายแล้วจะได้กลับหรือไม่กลับนะ ขึ้นไพ่นาคถวายดวงแก้วนะคะพี่หมอมองว่าสำหรับความสัมพันธ์ของคนที่เรานึกถึงอยู่หรือคนรักเก่านะคะที่เรา ติดต่อไปหรือเขาติดต่อมาเนี่ยพี่หมอมองว่าอาจจะไม่ได้ถึงขั้นไปต่อในความสัมพันธ์แบบเดิมนะคะในความสัมพันธ์ที่เป็นคู่รักคนรักหรือกลับ กลับมาคบกันเหมือนเดิมนะอาจจะกลายเป็นเพื่อนนะคะหรือว่าเป็นคนรู้จักกันหรือว่าเป็นคนที่แบบดีต่อกันซะหรือว่าในบางคู่อาจจะโอเคเลิกคุยกันไปเลยดีกว่ามีความสุขต่อกันมากกว่าเพราะเคลียร์กันก็ไม่ไม่ค่อยจะโอเคต่อกันอะไรเงี้ยนะคะก็อาจจะเป็นในลักษณะนี้ได้นะเพราะว่าขึ้นไพ่เนรมิตเมืองและถวายดวงแก้วนะคะถือว่าเป็นความสัมพันธ์ที่จบกันไปแล้วแล้วก็ยากที่จะกลับมาเริ่มต้นกันใหม่มากกว่านะโอเคก็สำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่หนึ่งนะคะก็จะประมาณนี้นะยังไงก็ใครเลือกไพ่กองไหนนะคะสามารถพิมพ์เข้ามาในคอมเมนต์ได้นะอ่าแล้วก็ตรงไม่ตรงกับความสัมพันธ์ของเรากับคนคนนี้ยังไงก็สามารถคอมเมนต์บอกได้นะคะก็สำหรับคนที่เลือกกองที่หนึ่งก็ประมาณนี้เนาะแล้วเดี๋ยวพี่หมอไปดูต่อให้กองที่สองจ้านะคะพี่หมอไปก่อนนะบ๊ายบาย โอเคค่ะสำหรับคนนะคะที่เลือกไพ่ในกองที่สองนะแล้วก็อยากที่จะรู้ว่าคนรักเก่าเนี่ยกลับมาติดต่อกันไม่ว่าเราจะทักไปหรือเขาทักมานะคะมีโอกาสที่อ่าเราจะได้สานสัมพันธ์กันต่อไหมแล้วความสัมพันธ์ความรู้สึกของเราเนี่ยมันเป็นยังไงกันบ้างนะพี่หมอมาเปิดดูให้ดีกว่านะคะ อ่าขึ้นไพ่เลขสี่นะคะ โอเคแต่เปิดในส่วนแรกก่อนนะก็คือในส่วนที่ว่าความรู้สึกนะคะหรือความสัมพันธ์ที่มีให้กันเนี่ยอ่าเป็นยังไงกันบ้างเนาะหลังจากอุ้ยหลังจากที่ห่างหายกันไปอย่างเงี้ยนะจ๊ะ ขึ้นไพ่ใบที่สี่ใบที่สิบสอง แปดสิบสี่ แปดสิบแปดแล้วก็สิบเก้านะคะอ่า แต่ขอขยับนิดนึงนะ พี่หมอขยับไพ่ทุกคลิปเลยอ่ะ อ่า ตั้งไพ่ยังไม่ค่อย ถูกมุมกล้องนะ โอเค เรามาเริ่มดูกันเลยนะคะสำหรับคนคนที่เลือกกองที่สองนะ พี่หมอมองว่าความสัมพันธ์ของเราเนี่ย อ่า ขึ้นไพ่ใบแรกนะคะ แปลว่าอะไร ไพ่ใบแรกแปลว่าความคิดมากกังวลนะคะ หรือการที่เรายัง move on จากคนคนนี้ไม่ได้นะคะ หรือฝ่ายเขาเองที่ยัง move on ไม่ได้นะคะ ขึ้นไพ่เหมือนติดอยู่ใน ติดอยู่ในห้องห้องหนึ่งนะคะ ติดอยู่ในหลุมหลุมหนึ่งนะคะ ที่เรา ยังเริ่มต้นใหม่กับใครไม่ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ แล้วก็ขึ้นไพ่ใบนี้ขึ้นมาด้วยนะ คือไพ่แบบว่า ก้ำกึ่งครึ่งครึ่งนะคะ อ่า อาจจะในบางกรณีในบางคู่นะคะ อาจจะมีคนเข้ามาคุยแล้วแหละนะ อาจจะมีการเริ่มต้นใหม่กับใครสักคนหนึ่งนะคะ แต่เราก็ไม่ได้รู้สึกว่า อ่า สนใจเขามากเท่าไหร่ หรือเขาก็ยังไม่คลิก แล้วก็ไม่กล้าที่จะเริ่มต้นใหม่ เพราะว่าเรานะคะยังติดใจอยู่กับคนเก่าอยู่ หรือลึกๆเรายังลืมเขาไม่ได้นะคะ แล้วก็ขึ้นไพ่นะคะ ใบที่แปดสิบ แปดสิบสี่ แล้วก็แปดสิบแปดนะ อ่า ขึ้นไพ่คิดแล้วก็จินตนาการว่าสักวันนะคะ มันเหมือนกับว่าความสัมพันธ์ของเราเนี่ยมันน่าจะไปได้หรือกลับมาดีได้เหมือนเดิม หรือดีได้มากกว่าเดิม สามารถเปลี่ยนแปลงไปได้นะคะ ขึ้นไพ่ใบที่แปดนะคะ ใบที่แปดนี้แปลว่าการยังลุ่มหลงนะคะ หรือว่าในบางคู่อาจจะยังแปลว่าการที่ยัง จมดิ่งอยู่กับอดีตอยู่กับความรู้สึกที่ยัง อ่า ไม่ลืมเลือนนะคะ มันยังไม่เลือนไปจากใจอะไรประมาณนี้นะคะ อ่า ขึ้นไพ่ใบนี้คือชัดเจนมากว่าต่างคนก็ต่าง move on จากกันไม่ได้นะคะ และไพ่ใบนี้แปลว่าอะไรนะคะ ไพ่ใบนี้ใบที่สิบเก้านะคะ แปลว่าการรอการเติมเต็มหรือว่ารอว่า อ่า เขาจะกลับมาไหมนะคะ หรืออีกฝ่ายหนึ่งจะกลับมาหรือเปล่านะคะ ซึ่งในนี้นะคะอาจจะเป็นแบบ มีคนหลักหนึ่งคนใช่ไหม คือมีคนคุยหลายคนแหละนะ มีคนอาจจะมีคนคุยหลายคนหรือว่ามีคนเข้ามา แต่ก็ยังมีเผื่อใจนะคะ ยังมีเผื่อใจให้กับคนรักเก่าที่จะกลับมาอยู่นะ ยังไม่ถึงขั้นว่าตัดใจจากเขาได้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ แน่นอนนะคะ สำหรับคนที่เลือกไพ่กองนี้นะ เออ ยังมีหวังอยู่ลึกๆในใจนะคะ อ่า สำหรับในส่วนที่สองพี่หมอจะมาดูให้ว่านะคะอ่า ถ้าเกิดเขากลับมานะ เขาจะกลับมาเล่นๆ หรือว่าเขากลับมาจริงจังแบบว่า เออ จะกลับมาดีกับเราและอยากที่จะคบกันนะคะ อ่า ข้อที่ อ่า ไม่ใช่ข้อสินะ ใบที่หนึ่งนะคะ กำลังพระเสาร์นะ กาลกินีนะคะ แล้วก็ ความเป็นอยู่และการดำเนินไปนะ อืมสำหรับคนที่ได้กองนี้นะขึ้นกำลังพระเสาร์นะคะแปลว่าของเก่าของเก่าแปลว่าอะไรนะคะแปลว่าคนรักเก่าก็ได้นะคะซึ่งอาจจะเคยมีปัญหาหรือเลิกลากันไปเพราะกาลกินีก็คืออาจจะแปลว่าการที่ได้เลิกลากันไปนะคะแต่ว่ายังอยากที่จะไปต่อนะอ่าถ้าถามว่าไพ่อายุขึ้นมานะคะเขากลับมาจริงจังไหมอ่าถ้าเขากลับมามองว่าเขากลับมาอย่างจริงจังนะในแรกๆนะคะอาจจะออกแนวแบบ ไม่มั่นใจนะคะหรือว่ามาแบบไม่ค่อยชัดเจนสักเท่าไหร่นะแต่เขาก็เหมือนกับมีการพยายามทักมาคุยอยู่ตลอดตลอดบ่อยๆอย่างเงี้ยนะคะอ่าก็จะทำให้ อ่าเรารู้ได้ว่าเนี่ยเขามีความจริงจังอยู่นะที่เขากลับมาเนี่ยเขาไม่ยอมหายไปไหนเลยอะไรประมาณนี้นะคะอ่าถ้าเกิดให้เลือกใน ให้เลือกว่าเล่นๆหรือจริงจังนะพี่หมอมองว่าเขากลับมาจริงจังนะคะประมาณอ่า แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะที่เขาอยากที่จะกลับมาดีกับเรานะแต่เราก็ต้องดูแนวโน้มความสัมพันธ์ของเราด้วยว่าอ่าเจตนาหรือความตั้งใจของเขานะคะต้องการที่จะเหมือนมาเคลียร์เรื่องต่างๆนะคะที่ติดค้างอยู่ในใจที่รอกันอยู่เนี่ยนะเพื่อให้ความสัมพันธ์ของเราเนี่ยไปต่อกันได้ อ่ะโอเค เดี๋ยวมาดูกันต่อว่าแล้วแนวโน้มความสัมพันธ์ของเราทั้งคู่นะคะจะเป็นยังไงกันต่อนะโอเคเปิดเลยจ้า เป็นนาคสะดุ้งนะคะเป็นทีละสเต็ปมีการทรงครรภ์ขึ้นมาและนาควินิจฉัย นะคะโอเคเห็นหรือเปล่า โอเค ถ้าขึ้นไพ่นะคะขึ้นไพ่นาคสะดุ้งนาคทรงครรภ์และนาควินิจฉัยนะคะแปลว่าอะไรนาคสะดุ้งก็คือขอให้มันเป็นไปไปตามทีละสเต็ปนะคะแต่มีความตั้งใจที่จะกลับมาแนวโน้มความสัมพันธ์คือจะค่อยๆดีขึ้นทีละสเต็ปนะคะสเต็ปแรกอาจจะแบบว่าโอเคเคลียร์กันเรื่องเก่านะคะเคลียร์กันเสร็จโอเคตกลงที่จะ ตัดจบกันแค่นั้นเคลียร์กันเรียบร้อยแล้วเคลียร์แล้วนะคะไม่มีเรื่องในใจในเรื่องแต่ก่อนแล้วเราขอเริ่มต้นกันใหม่นะคะขึ้นนาคทรงครรภ์คือการเริ่มต้นใหม่ครั้งหนึ่งหรือว่าการลองดูนะคะในสถานะคนคุยนะอ่าแต่ติดไพ่นาควินิจฉัยขึ้นมาด้วยนะคะในเรื่องของความสัมพันธ์เรื่องความรักเนี่ยมักจะมีนะคะบุคคลที่สองที่สามเข้ามาด้วยก็คือว่าอ่าเหมือนต่างคนก็ต่างอยู่ในสถานะโสดนะคะอ่าก็ไม่เป็นไรก็ลองคุยกันไปก่อนได้แต่ว่ามีเรานะคะเป็นคนหลักภายในใจอะไรประมาณนี้นะคะมันเหมือนกับว่าเนี่ยขึ้นไพ่แนวแนวเดียวกันเลยกับไพ่สิบเก้านะคะก็คือ มีเป็นไปได้ที่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งมีคนเข้ามาหาหลายคนแต่ว่าไม่ค่อยได้สนใจคนอื่นมากนักแต่สนใจแค่เราหรือเราสนใจแค่เขาประมาณนี้นะจ๊ะ โอเคเรามาดูไพ่ใบสรุปดีกว่านะคะว่าสรุปแล้วเนี่ยจะได้กลับหรือไม่กลับนะนะคะในความสัมพันธ์ของเราขึ้นไพ่นาคเทวีนะคะขึ้นไพ่นาคเทวีพี่หมอมองว่าไพ่ใบนี้เป็นใบที่ดีนะเป็นราศีกันด้วยเป็นเลขเก้านะคะมีเกณฑ์ที่เราจะได้กลับมานะคะกลับมาคุยและสานสัมพันธ์กันต่อหรือมีการเริ่มต้นใหม่และกลับมาคบกันใหม่ครั้งได้นะคะแต่ว่าจะไม่ใช่ในแนวที่แบบปุ๊บปั๊บแล้วก็กลับมาหากันได้เลยอะไรประมาณเนี้ยนะคะเพราะว่าขึ้นไพ่นาคสะดุ้งและนาคทรงครรภ์นะคะค่อนข้างที่จะใช้เวลาในการตัดสินใจอ่าแล้วก็อาจจะมีอ่าคู่แข่งนะคะอาจจะมีคนที่เข้ามา เอ่อเป็นคู่แข่งกับเราอะเนาะว่าจะยังไงนะคะแต่สุดท้ายแล้วมีเกณฑ์ที่ถ้าความสัมพันธ์ครั้งใหม่นี้ไปได้อย่างราบรื่นนะคะก็มีเกณฑ์ที่เขาจะกลับมาคบกับเราและมีเราแค่คนเดียวนะถ้าเกิดเขาเคยเจ้าชู้มาก่อนนะคะถ้าเกิดเขาเคยเจ้าชู้หรือว่าเคยมีคนอื่นมาก่อนเขาก็จะพยายามปรับตัวให้ดีขึ้นเนาะเพราะว่าตัวเขาเองอะดูแล้วเขาเป็นคนที่มีเสน่ห์อยู่แล้วนะอ่ามีเสน่ห์ในตัวเองนะคะแล้วก็ดึงดูดกับเพศตรงข้ามนะคะหรือว่ามีคนเข้ามาหาได้ง่ายแต่สุดท้ายแล้วเขาจะเลือกเราแล้วก็จะพยายามปรับตัวแล้วก็ ตัดคนอื่นออกจากชีวิตแล้วก็เลือกแค่เราได้เนาะโอเคก็สำหรับคนที่เลือกไพ่ในกองที่สองนะคะก็จะประมาณนี้นะอ่าพี่หมอก็ฝากติดตามเพจของพี่หมอด้วยนะคะแล้วก็ติดตามช่อง YouTube พี่หมอด้วยนะคะชื่อว่าแบร์ดวงนะ นะคะแล้วก็ใครเลือกกองนี้นะคะก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะว่าตรงไม่ตรงอะไรยังไงนะคะโอเคงั้นพี่หมอขอไปต่อที่กองสุดท้ายคือกองที่สามจ้าแล้วเดี๋ยวเราค่อยมาเจอกันใหม่นะจ๊ะบ๊ายบาย โอเคค่ะสำหรับคนนะคะที่เลือกไพ่ในกองที่สามนะแล้วก็อยากที่จะรู้ว่าคนรักเก่าเนี่ยมีเกณฑ์ที่จะกลับมาหรือเปล่านะคะแล้วอ่าเรามาดูส่วนแรกกันเลยดีกว่านะคะว่าในส่วนแรกพี่หมอจะดูให้ว่าความสัมพันธ์และความรู้สึกที่มีต่อกันณปัจจุบันเนี่ยเป็นยังไงกันบ้างเนาะอ่ายังพอไปต่อกันได้ไหมนะคะเรามาเริ่มดูกันขึ้นไพ่ใบที่สิบแปดนะคะอ่าขอขยับอันนี้ แล้วก็ใบที่สอง สามสิบเอ็ดนะคะใบที่สามจ้าโอ้ยังรอกันอยู่นะเนี่ย นะคะแต่ก็ไม่รู้มีหวังไหมเออแต่ก็ยังจะมีความพยายามอยู่นะมีพยายามที่จะติดต่อไปโอเคมาเรามาเริ่มดูกันเลยดีกว่า ในส่วนแรกนะคะที่พี่หมอสังเกตได้นะถ้าเกิดขึ้นมาประมาณนี้นะคะในการเปิดไพ่พี่หมอมองว่าความสัมพันธ์ของเราเนี่ยมันเหมือนต่างคนนะคะขึ้นไพ่ใบแรกเลยต่างคนก็ต่างไม่ค่อยจะไว้ใจกันสักเท่าไหร่แหละนะด้วยในอดีตอาจจะเคยไปทำอะไรนะคะที่ทำให้ ฝ่ายตรงข้ามไม่ไว้ใจนะคะหรือว่าเขาทำอะไร ให้เราไม่ไว้ใจก็ได้เนาะเออมันเหมือนกับ มันเหมือนกับเคย ผิดหวังนะคะ หรือเคยเจ็บปวดเรื่องใดเรื่องหนึ่งมาก่อน ทำให้ค่อนข้างฝังใจนะคะ และขึ้นต่อมาด้วยไพ่ใบนี้แปลว่าอะไรนะคะ แปลว่าการที่อืมผ่านมานานพอสมควร เหตุการณ์นั้นผ่านมานานพอสมควรทำให้เรารู้สึกแบบคล้ายๆตายด้านนะ เออ แปลว่าตายด้านก็ได้นะ มันเหมือนกับดอกกุหลาบที่เกิดที่สามารถเกิดขึ้นได้ในภาวะที่แห้งแล้งอะค่ะ นะ ก็คือแปลว่าเราก็อดทนกันมาได้สักระยะหนึ่งนะ มันเหมือนกับการ ให้อภัยกันซ้ำๆซ้ำๆนะคะ โดยที่อีกฝ่ายหนึ่งอาจจะยังไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงตัวเองนะคะ มากเท่าที่ควรนะ แต่เรานะคะ เราก็ยังรอเขาต่อไป หรือเขาเองก็ยังรอรอเราอยู่นะคะ และขึ้นไพ่ใบนี้มาด้วยนะ มันเหมือนกับความหวังใน ความสัมพันธ์ของเราเนี่ย เอ่อ ดูต่างฝ่ายก็ต่างไม่ค่อยจะมีความหวังสักเท่าไหร่ว่าเราจะกลับมาคุยกันได้เหมือนเดิมหรือเปล่า หรือมันจะดีขึ้นกว่านี้ไหม หรือว่ามันจะจบแค่นี้แล้วนะคะ แต่ขึ้นใบสรุปนะคะ ขึ้นใบสุดท้ายนี้มา พี่หมอมองว่า ยังมีนะคะ ยังมี อ่า คนรู้จักของเรานะคะ อาจจะเป็นญาติก็ได้ ครอบครัวก็ได้นะคะ หรือว่าจะเป็นคนรู้จักนะคะ ที่พยายามนะคะ พยายาม อันนี้เป็นไพ่แบบส่งเสียงเนาะ ส่งเสียงออกไปก็คือเหมือนพยายามให้เรากับเขาได้มีโอกาสติดต่อกันนะคะ หรือว่าไปเล่า เอ่อ ชีวิตเรานะคะ ให้เขาฟังบ้างนะคะ หรือว่า อ่า เราได้ติดต่อกันทางโซเชียลเน็ตเวิร์กก็ได้นะ อ่า เหมือนพยายามที่จะสอดส่องนะคะ คอยดูความเป็นไปของเขา หรือเขาก็ยังแอบส่องเราอยู่บ่อยๆนะ โอเค งั้นเดี๋ยวพี่หมอมาต่อขยายความให้ดีกว่านะคะว่าอย่างที่สองนะ เขากลับมา ถ้าเกิดเขากลับมาจริงๆอ่ะ เขาจะกลับมาเล่นๆ หรือว่ากลับมาจริงจังนะ โอเค เปิดเลย ขึ้นไพ่พันธุนะคะ ราชานะ และราศีธาตุดิน พี่หมอมองว่าสำหรับคู่ของเราคู่นี้นะ ถ้าเป็นคนที่แบบรักใครหรือทุ่มเทใจให้กับใครไปแล้วนะ โอ้ ให้แบบเต็มร้อยมากๆนะคะ รักใครรักจริง อ่า แต่ถ้า เกลียดใครก็เกลียดจริงเช่นกันนะ ค่อนข้างมีกำแพงในใจเลยแหละนะ เหมือนทุ่มเทหมดใจแล้ว อ่า ก็คือมันต้องใช้เวลาในการ อ่า เยียวยาใจหรือว่ากลับมาเหมือนดาเหมือนเดิมได้ก็คือมันต้องมีเวลานะคะ ซึ่งขึ้นไพ่เกี่ยวกับความอ่อนไหวเนาะ แต่ราศีธาตุดินราศีกันนะคะ แม้ว่าภายในลึกๆจะอ่อนไหวแต่นะคะ ภายนอกจะไม่ค่อยแสดงออกมาสักเท่าไหร่นะ อ่า แต่ว่าจะมาแบบสม่ำเสมอมากกว่าขึ้นมาแบบราชานะคะ ก็คือต่างฝ่ายก็อาจจะยังมีการหยั่งเชิงนะคะ ก็คือ เหมือนกับฉันก็ไม่อ่อนข้อให้คุณ คุณก็ไม่อ่อนข้อให้ฉันเช่นกันอะไรประมาณนี้อ่าแต่ก็ยังมีพันธุนะคะ พันธุแปลว่าพันธะก็ได้นะ ก็คือการที่ว่าเรายังค่อนข้างมีความผูกพันที่มีต่อกันที่ค่อนข้างมากที่ยังตัดกันไม่ขาดนะคะ และก็แม้ว่า อ่าจะอยู่กันมา นานแค่ไหนหรือมีปัญหากันบ่อยแค่ไหนนะคะ เราก็พร้อมที่จะให้อภัยเขาได้ถ้าเกิดอ่าเขากลับมาอะไรประมาณนี้แต่แค่ต้องใช้เวลาเท่านั้นเองนะ พี่หมอมองว่าคู่ของเราเนี่ยค่อนข้าง เป็นคนมีเหตุผลนะ แล้วก็เป็นคนที่อ่อนให้กันพอสมควรนะคะ แต่ว่าด้วยเนี่ยด้วยความ สุดๆของคู่เราแล้วจริงๆนะคะทำให้ ต้องเลิกกันไปประมาณนี้นะคะ ตอนกลับมาก็ต้องใช้เวลาในการกลับมาเช่นเดียวกันนะ อ่ะเราพี่หมอดูต่อให้นะคะ ในส่วนที่สามก็คือว่าแนวโน้มความสัมพันธ์ของเรานะคะ กับคนคนนี้จะเป็นยังไงกันต่อไปนะ หลังจากที่เปิดมาดูให้ว่าในช่วงแรกนะคะ แม้จะมีปัญหากันแต่ก็ยังอยากกลับมาหากันอยู่นะ ขึ้นไพ่นะคะ นาคมุนีนะคะ อ่ะนาคแก้วมณีนะคะ นาคมุนี แล้วก็นาคทรงเพลงนะคะ อืมสำหรับแนวโน้มความสัมพันธ์ของเรานะคะ เป็นไปได้ที่ช่วงแรกมีโอกาสที่จะเงียบหายไปจากกันเลยนะ เพราะว่าขึ้นไพ่แก้วมณีแล้วก็มุนีเนี่ยจะแปลว่าสภาวะที่นิ่งนะคะ สภาวะที่ ไม่คืบหน้าในความสัมพันธ์เลยนะคะ เหมือนต่างฝ่ายต่างนิ่งนะคะ ซึ่งมีความสอดคล้องกับราศีกันย์ราชานะคะ แล้วก็พันธุจะเป็นความที่แบบต่างคนต่างนิ่ง ต่างคนต่างเอ่อ เงียบหายไปนะคะ รวมถึงอันนี้อาจจะแปลว่าตัวเขาเองก็ได้นะคะ ที่ไม่ยอมติดต่อมา หรือเงียบไปสักระยะหนึ่งเดี๋ยวก็ติดต่อมานะคะอ่า นะคะ เพราะว่าขึ้นไพ่นาคทรงเพลงก็คือมันเหมือนกับโอเค ฉันทำใจได้แล้ว หรือเขาทำใจได้แล้ว เดี๋ยวสักพักหนึ่งเขาก็จะได้ติดต่อกลับมา แล้วก็ติดต่อมาแบบเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะเออนาคทรงเพลงก็คือเข้ามาแบบมาทักทายมาคุย แล้วก็ไม่ค่อยได้คุยกับประเด็นเก่าๆสักเท่าไหร่นะคะ มันเหมือนกับว่าเออมัน มันโปร่งแล้วก็ได้นะในบางคู่นะคะอ่าเพราะว่าเนี่ยขึ้นไพ่ดอกกุหลาบในดินที่มันแห้งแล้งนะคะอ่ามันเหมือนกับโอเค ลองกลับมาคุยดูนะคะนาคทรงเพลงคือการคุยเล่นๆนะคะ ชิลๆสบายๆในความสัมพันธ์ อาจจะไม่ได้มีความสัมพันธ์ที่ชัดเจนตั้งแต่แรกนะคะ ก็คือคุยกันเรื่อยๆ กลับมาปรับความเข้าใจนะคะ แต่ว่าปรับความเข้าใจในเชิงที่ไม่ค่อยคุยถึงเรื่องอดีตสักเท่าไหร่นะคะ ก็คือโอเคอยู่กับปัจจุบันแล้วก็ลองคุยกันไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยนะคะอ่ะเรามาดูในไพ่ใบสรุปกันดีกว่านะคะ ว่ามีเกณฑ์ที่จะกลับหรือไม่กลับนะคะ ขอให้ไพ่พญานาคช่วยบอกด้วย อ่าขึ้นไพ่นาคสหายนะคะนาคสหายแปลว่าอะไรนะคะมีเกณฑ์ที่จะกลับมาคุยกันแล้วก็กลับมาเป็นเพื่อนกันก่อนนะเอ่อเพราะว่าอย่างที่พี่หมอบอกไปว่าความสัมพันธ์ของเราเนี่ยมันค่อนข้างแบบอ่าอิ่มตัวในช่วงระดับหนึ่งแล้วนะคะในเหมือนต่างคนต่างเป็นตัวของตัวเองหรือฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งมีโลกส่วนตัวที่มากเกินไปเข้าถึงยากนะเพราะว่าขึ้นไพ่ราศีธาตุดินด้วยนะคะก็เลยทำให้แบบเราเป็นเพื่อนกันก่อนจะดีกว่าหรือว่ากลับมาคบกันแหละนะคะแต่ว่ามีความเป็นเพื่อนกันมากขึ้นเข้าใจกันมากขึ้นแล้วก็รับฟังกันมากขึ้นนะคะเหมือนรู้แหละว่าเขาเป็นแบบนี้นะคะเราก็อยู่กันเหมือนเพื่อนอะนะของคู่ของเราเลยคนที่เลือกกองที่สามนะคะแฟนเราจะต้องคบกันให้เหมือนเพื่อนนะอ่า ก็คือไปไหนไปด้วยกันนะคะเข้าใจกันแล้วก็เปิดกว้างนะคะในความคิดของแต่ละคนเพราะว่าถ้าเกิดเรานะคะคบกันในฐานะที่แบบเหมือนแฟนนะคะมีความจุกจิกนู่นนี่นั่นเยอะแยะจะทำให้อ่าเรื่องเดิมๆนะคะกลับมาเหมือนเดิมได้นะคะความไม่เข้าใจกันหรือความที่อึดอัดอัดอึดอึดอัดใจต่อกันนะคะก็สำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่สามก็จะประมาณนี้นะก็พี่หมอสรุปว่านะคะมีโอกาสที่จะกลับมาคุยกันและปรับความเข้าใจกันแต่อาจจะเริ่มจากความเป็นเพื่อนก่อนนะคะเริ่มจากความเป็นเพื่อนก่อนแล้วก็ค่อยๆพิจารณากันไปว่าเออเขาก็โอเคนะแล้วก็โอเคแล้วก็ค่อยๆพัฒนากันไปทีละสเต็ปเนาะจากเพื่อนแล้วก็ค่อยกลับมาคบกันเป็นแฟนก็ได้นะคะ อ่าโอเคยังไงก็พี่หมอฝากติดตามนะคะติดตาม YouTube พี่หมอด้วยนะคะแล้วก็ใครที่อยากจะดูดวงนะก็สามารถทักไปดูกันได้นะคะที่เพจแบร์ดวงนะแล้วก็ใครที่เลือกกองที่สามนะคะก็สามารถพิมพ์มาบอกกันได้ในใต้คอมเมนต์นะว่าเราเลือกกองที่สามนะคะอ่าแล้วเราเราจะได้กลับมาเป็นเพื่อนกันกับเขานะ แล้วก็ ยังไงนะคะพี่หมอก็จะมา พยายามมาให้บ่อยขึ้นนะคะในคลิปเดียวหน้าจ้างั้นยังไงพี่หมอขอลาไปก่อนนะสวัสดีค่ะ